LiVE Platform แพลตฟอร์มรวบรวมความรู้เครื่องมือและบริการ โครงการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการสำหรับ เอส เอ็ม อี Startup และนักธุรกิจทุกระดับ ที่มีเป้าหมายในการพัฒนาธุรกิจให้เติบโตอย่างยั่งยืน พร้อมโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนในตลาดทุนสำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook LiVE Platform หรือสมัครเป็นสมาชิก Live Member แบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไลฟ์ แพลตฟอร์ม เติม เอส ดอท คอม นะครับ ปกติคุยเกี่ยวกับธุรกิจบ่อยไหม
อันนี้น่าจะเป็นรายการสุดท้ายในชีวิตผมนะครับ
ณตอนนี้โคตรคูลกับ
ครับ
Workpoint นี่คือความสัมพันธ์นี่คือยังไงนะ
ครับผม ถ้าพูดกันตามภาษาชาวบ้านเลยก็คือพี่พี่ Workpoint เนี่ย
ครับ
ซื้อหุ้นโคตรคูลไปสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ตอนเริ่มทำโคตรคูลตอนแรกเนี่ยผมมีพนักงานสองคน
จริงไหมเนี่ย
คือ คนหนึ่งคือเลขา แล้วก็อีกคนหนึ่งคือ editor ผมอาจจะเป็นตัวแทนของคนที่ทำธุรกิจในแนวของเด็กรุ่นใหม่หน่อย
ครับ
ที่เริ่มจากศูนย์เลยจนถึงวันหนึ่งมีวันนี้อะไรเงี้ย
ครับ คราวนี้สิ่งที่เราอยากรู้ก็คือก่อนหน้านี้พี่โอ๊ตทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าแน่นอนว่าเงินทุกอย่างนะฮะ profit ทุกอย่างมันเป็นของเรานะครับแต่คราวนี้พอมี
ครับ ครับ ครับ
Workpoint เข้ามา สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
คราวนี้พี่โอ๊ตบริหารจัดการยังไงบ้าง สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ The Business Class Presented by LiVE Platform โดยบริษัท Life FinCorp จำกัด ภายใต้กลุ่มตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ นี่คือรายการที่จะมาเปิดโลกของการระดมทุนในหลากหลายรูปแบบนะครับสำหรับธุรกิจ เอส เอ็ม อี Startup นะครับซึ่งเราจะมีเจ้าของธุรกิจที่นั่งพูดคุยในรายการของเรา เพื่อแนะนำว่าวิธีการในการระดมทุนในตลาดทุนของเขาเป็นแบบไหนมีอะไรบ้าง สำหรับใน episode นี้นะครับเราจะทำความรู้จักกับเครื่องมือการระดมทุนที่มีชื่อว่า Private Placement หรือว่า พี พี นะฮะ อธิบายง่ายๆแบบนี้คือการที่บริษัทนะครับออกหุ้นออกมาเพื่อขายให้กับผู้ซื้อรายหนึ่งหรือกลุ่มหนึ่ง ซึ่งแขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับเขาได้ใช้เครื่องมือการระดมทุนนี้นะครับเดี๋ยวจะมาแชร์ให้เราฟังนะครับพี่โอ๊ตปราโมทย์ครับ ซี อี โอ ของโคตรคูลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีมากๆฮะ
คือปกติเวลาเราเจอพี่โอ๊ตเนี่ยทุกคนติดภาพความสนุกสนานมากเลย
ครับ
ปกติคุยเกี่ยวกับธุรกิจบ่อยไหม
อันนี้น่าจะเป็นรายการสุดท้ายในชีวิตผมนะครับที่ที่ได้จะมาออกอะไรแบบนี้
เอางั้นเลยเหรอพี่
ปกติก็จะคุยสนุกสนานเฮฮากันทำรายการ
อืมอืมอืม
แต่ว่าวันนี้มานั่งคุยเรื่องธุรกิจ
ครับ
ผมอาจจะเป็นตัวแทนของคนที่ทำธุรกิจในแนวของเด็กรุ่นใหม่หน่อย
ครับ
จะมีวิธีการทำงานของตัวเองชัดเจนอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งก็ผมคิดว่าคนดูก็อาจจะเอาไปปรับใช้ได้กับบริษัท
อืมอืม ครับ อืม
เอส เอ็ม อี เล็กๆที่ที่เริ่มจากศูนย์เลยจนถึงวันหนึ่งมีวันนี้อะไรเงี้ยครับ
ครับ ขอเริ่มต้นจากเขาโคตรคูลเลยนะฮะทุกคนรู้ว่าพี่โอ๊ตเป็นผู้บริหารของโคตรคูล
ครับ ครับผม
พี่โอ๊ตเป็นพิธีกร
ครับ
แล้วจริงๆถ้าเกิดเรานับธุรกิจโคตรคูลเนี่ยเป็นธุรกิจเกี่ยวกับอะไร
ถ้าตอบแบบตรงตัวเลยก็คือ Production House ที่ผลิตคอนเทนต์ทั้งออนไลน์
อืม
และตอนหลังเราผลิตออฟไลน์ด้วย มีอีเวนต์ที่เราทำด้วยเพราะเราเริ่มทำคอนเสิร์ต เริ่มทำอะไรเงี้ยมากขึ้น
อืม
แล้วก็ปลายปีนี้เราก็จะมีเป็น campus เป็น school tour ด้วย เริ่มขยายภาคธุรกิจมากขึ้น นอกจากนอกจากทำคอนเทนต์ออนไลน์อย่างเดียวแล้วก็เริ่มลองทำอย่างอื่นมากขึ้นเลยครับแล้วก็คอนเทนต์พอเราไปร่วมกับ
อืม
Workpoint ก็เริ่มเป็นคอนเทนต์ที่เป็นไฮบริด
อืม
ก็คือ on ทั้งออฟไลน์และและออนไลน์
ครับ
พร้อมกันอะไรเงี้ยครับ
ณตอนนี้โคตรคูลกับ Workpoint นี่คือความสัมพันธ์นี่คือยังไงนะ
ครับ ครับผม ถ้าพูดกันตามภาษาชาวบ้านเลยก็คือพี่พี่ Workpoint เนี่ย
ครับ
ซื้อหุ้นโคตรคูลไปสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม อีกห้าสิบเอ็ดอ่ะ
ห้าสิบเอ็ด ก็คือเป็นผมถือ
อ่าเพราะฉะนั้นเจ้าของหลักๆก็คือพี่โอ๊ตเหมือนเดิมแต่มีทุนหนึ่งก็เกือบครึ่งเหมือนกันเนาะ
ครับผม ซึ่งเมื่อก่อนนะผมถือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาตลอดแต่ว่าหลายคนอาจจะคิดว่าอาร์ตมารุตมีหุ้นด้วย
อืมอืมอืม ครับ
สานิมีหุ้นด้วย หรือป๊อปปองกูลมีหุ้นด้วยคนเหล่านั้นคือหุ้นลม
อ้าว
คือทำงานด้วยกันอย่างเดียวแต่ว่าไม่ไม่ได้มีใครถือหุ้นเป็นผมถืออยู่
โอเคโอเค แล้วคราวนี้พอมี Workpoint เข้ามาเนี่ยการบริหารงานแตกต่างจากเดิมไหม
ครับ ถามว่าแตกต่างไหมมันแตกต่างอยู่แล้ว เพราะว่ามันมีระบบระเบียบมากขึ้นโคตรคูลเนี่ยก็จะค่อนข้างจะทำแบบลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อย
อืม ครับ อืม
บัญชีก็ใช้ outsource
ครับ
ไม่มี เอช อาร์ เวลาจะสมัครงานทีนึงผมยังต้องเป็นคนที่ลงไปนั่งสัมภาษณ์
สัมภาษณ์เอง
ต้องมีปัญหาอะไรน้องๆก็จะแบบวิ่งเข้าหาเราหรือว่าดูแลแล้วก็รับรู้ทุกอย่าง ผมว่าตอนนี้พอมีพี่ๆ Workpoint มาวางรากฐานให้ใหม่เนี่ย
อืม
ตอนนี้ทุกอย่างก็เป็นระบบระเบียบมากขึ้น มีเอกสารชัดเจน
ครับ
ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม มันก็ดีกับเราด้วย แล้วก็เราก็สามารถควบคุมงบในการผลิตได้
อืม
มากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ย้อนกลับไปตั้งแต่จุดเริ่มต้นของโคตรคูลโคตรคูลเนี่ยมันเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันออนไลน์ทุกคนตั้งแต่เมื่อไหร่เกิดขึ้นนานยังบริษัทตอนนั้นเริ่มต้นยังไงฮะ
ครับผม ครับ โคตรคูลจริงๆแล้วก็ประมาณหก ปีเจ็ดปีได้ครับ มันเป็นเหมือนกับบริษัทที่เราไว้รับจ้างงานแสดงต่างๆ วันหนึ่งเนี่ยเราก็ทำรายการไปเรื่อยๆ ตอนนั้นผมก็จะทำงานกับพิชกาชัย
อืม
กับพลอยหอวัง
อืม
กับอาร์ตมารุตอะไรเงี้ย มันเป็นรายการที่ถือกันหลายคน
อืม
แล้วก็คนอื่นผลิต เรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากผลิตรายการที่เป็นโคตรคูลที่เป็นโอ๊ตปราโมทย์จังเลย ก็เลยเริ่มทำ
อ๋อ
เมื่อก่อนเนี่ยช่องมันไม่ได้ชื่อโคตรคูลครับ ชื่อช่องแรกอ่ะคือคนหน้าหมีก่อนเพราะว่าเป็นเป็นชื่อรายการแรกที่เรา
ครับ
spin off มาจากอาจารย์ช็อกโลก คือตอนนั้นอ่ะคุณอาร์ตมารุตเขาภรรยาท้อง
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะอยากหางานให้เพื่อนเพิ่ม
ครับ
ไหนๆเพื่อนจะมีครอบครัวแล้วลองลงทุนดูซิ ก็เลยแบ่งเงินจากการร้องเพลงเนี่ย แล้วก็คิดว่าจะเอาก้อนนี้แหละ
ครับ
ที่จะมาลงทุนทำโคตรคูลขึ้นมา เราเริ่มมาเปลี่ยนเป็นโคตรคูลจริงๆเนี่ยสักประมาณช่องเปิดได้ผมคิดว่าน่าจะปีหนึ่ง คือพอมันเริ่มมีรายการอื่นที่ที่มันไม่ใช่คนหน้าหมีเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราจะต้องทยอยเปิดช่องไปเรื่อยๆแบบนี้ไม่ดีแน่เลย
ครับ อืม
ก็เลยรวบให้มันเป็นชื่อบริษัท
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะครับพอเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยบริษัทเริ่มขยาย
ครับ
ตอนไหนจำได้ไหม
ตอนเริ่มทำโคตรคูลตอนแรกเนี่ยผมมีพนักงานสองคน
เหรอจริงไหมเนี่ย
คือ คนหนึ่งคือเลขา
โอเค
เลขาเนี่ยเป็นเป็นครีเอทีฟจาก A-Time แล้วก็อีกคนหนึ่งคือ editor พอผมมีสองคนแล้วเนี่ยเวลาผมออกกองอ่ะที่เหลือผมจ้าง outsource หมด
ครับ
ตากงตากล้อง sound เนี่ยผมจ้าง outsource หมดจ้างเขาผลิตรายการให้เราก่อน
อืม
ทำไปสักสิบ อี พี เราก็เห็นแล้วว่าโหค่าใช้จ่ายสูง
ครับ
ก็เลยรับสองคนแรกพอสองคนแรกเสร็จปุ๊บที่เหลือจ้าง outsource ก็เพิ่มรายการวันละม้วนมาพอมีสองรายการแล้วอุ๊ย editor คนเดียวไม่น่าพอละ
ครับ
ก็รับ editor อีกคนหนึ่ง
อ่ะมีเพิ่มมาละ
เพิ่มมาเรื่อยๆจนจำได้ว่ากลุ่มแรกก่อนย้ายออฟฟิศเนี่ยมีประมาณห้าคน ผมมาได้รายการหมีพาซิ่งนี่แหละลูกค้าซื้อหนึ่ง season
ครับ
สิบสอง อี พี ผมได้เงินก้อนพอผมได้เงินก้อนผมคำนวณเลยว่าโหผมมีเงินก้อนแล้วโอเคผมพอจ่ายเงินเดือนห้าคนแรกแล้วอยากทำรายการเพิ่มทำยังไงดี ขยายเป็นสิบคน
เป็นสิบคน
ก็รับตากล้อง
อ่าฮะ
เพิ่มสองคน editor อีกสองคน
อืม
แล้วก็ motion อีกหนึ่ง
ครับ
ยังไม่มี เอช อาร์ ไม่มีบัญชีเลยตอนนั้นก็คือใช้ outsource หมด
บริหารคนเดียววะ
คนเดียวครับคนเดียว
ก็คือหุ้นร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ไม่ได้เปิดกับใครเลย
ไม่ได้เปิดเลย
คือเราคนเดียว
ถามว่าใจอยากเปิดไหมอ่ะผมไม่ค่อยอยากเปิดเพราะว่าผมห่วงวิธีการทำงานของเรา
ครับ
ผมเป็นคนทำงานเร็วคิดเร็วไปข้างหน้าเร็วแล้วก็วิธีการทำงานของเราด้วย
ครับ
มันจะมีความแบบบ้านๆหน่อยแล้วก็ภาษาภาษาที่เราใช้ในรายการอีกอะเราเราไม่รู้ว่าคนที่เขาเข้ามาทำงานกับเราเขาจะเซนซิทีฟเรื่องนี้มากน้อยขนาดไหนก็รู้สึกว่าถ้าเราทำงานคนเดียวมันน่าจะรู้สึกว่าผ่อนคลายกว่าแล้วก็คล่องตัวกว่าในการจะขยับสมมุติผมอยากทำรายการอย่างเงี้ยผมคิดวันนี้พรุ่งนี้ผมทำได้แล้ว
ครับ
อย่างจีบหนูหน่อยผมคิดสัปดาห์เดียว
เออ
ผมก็นั่งคิดว่าโอเคผมอยากทำรายการนี้ผมชื่อรายการนี้รายการนี้โอเคอยากได้ใครมาโอเคอยากได้ฝนมาเป็นโปรดิวเซอร์ผมโทรหาฝนเลยฝนเป็นโปรดิวเซอร์หน่อยเสร็จปุ๊บอยากได้พิธีกรอีกคนนึงพอพิธีกรคู่อีกคนนึงก็รู้สึกว่าไม่อยากได้ผู้ชายเพราะว่าถ้าพูดเป็นผู้ชายด้วยกันเนี่ยมุมมองความรักจะเป็นด้านเดียว
อืม
ก็เลยอยากได้ผู้หญิง
อืม
พออยากได้ผู้หญิงก็อยากได้ผู้หญิงที่มีความไฮบริดอีกก็เลยนึกถึงซานี้ก็เลยโทรหาซานี้หลังจากนั้นสัปดาห์เดียวก็เริ่มถ่ายเลย
นี่คือจีบหนูหน่อยที่อยู่มาถึงตอนนี้กี่ อี พี แล้วนะพี่
จีบหนูหน่อยน่าจะเกือบเกือบสองร้อยแล้วครับ
มันมาไกลมากนะ
มันมาไกลมากมันมาไกลมาก
ณตอนนั้นพี่คิดไหมว่าทุกอย่างบริษัทเราเนี่ยมันจะมาถึงขั้นทุกวันเนี้ย
ไม่เคยคิดเลยเพราะว่าผมว่ามันมันโตด้วยธรรมชาติอะ
อืม
ผมไม่เคยใช้ปุ๋ยที่มันเป็นเคมีภัณฑ์อะ ทุกอย่างมันออร์แกนิกหมดอะมันมันเติบโตจากยอดวิวที่มันเป็นออร์แกนิกจริงๆมันเติบโตจากพนักงานที่ทำงานเก่งจริงๆมันเติบโตจากชิ้นงานที่มันออกไปแล้วคนให้การยอมรับจริงๆผมก็เลยไม่ได้วางแผนดีกว่าว่าว่าเราจะโตมาขนาดนี้แล้วก็ไม่คิดเลยว่าวันหนึ่งเราจะมีพนักงานแบบสี่สิบสิบห้าสิบ
อืม ครับ
คนอะไรเงี้ยครับ
อืม ตอนนั้นรู้สึกไหมว่ามันเริ่มเยอะไปละ
คือคือผมทำโคตรคูลสมมติว่านับย้อนไปมันเจ็ดปีใช่ปะ
ครับ
ตอนนั้นผมอายุสามสิบสามพอมันเริ่มโตขึ้นอ่ะมันก็เห็นความเสื่อมถอยของสุขภาพแล้วว่าโอ้โหเมื่อก่อนเราเข้าออฟฟิศทุกวันเราเจอหน้าน้องๆทุกวันแต่ว่าพอเราโตขึ้นอ่ะผมไม่ได้ทำโคตรคูลอย่างเดียวผมทำบริษัทเกมอีกยังต้องเป็นนักร้องอีก
อืม อืม
ผมต้องออกคอนเสิร์ตอีกก็เลยรู้สึกว่าหุยไม่งั้นแบบนี้คนเดียวอ่ะไม่ไม่น่าจะไหวแล้วจากวันนี้ไปถึงสิ้นปีอ่ะผมไม่มีวันหยุดแล้ว
อืมไม่มีวันหยุดเลย
ไม่มีวันหยุดเลยครับเต็มทุกวัน
ในการทำงานแต่ละวันอ่ะมันไม่มีแบบ feeling แบบ burnout หรือว่าอย่างนี้บ้างเหรออันนี้ถาม
โหมันมัน
ถามในช่วงก่อนหน้านี้นะ
มันมัน burnout ไม่ได้ฮะหันมาเจอพนักงานหกสิบคนเนี่ยมันก็
อืม
มันก็ไม่ได้แล้วอะเราเราต้องทำงาน
เรียกว่ามีเป็นภาระรับผิดชอบที่ค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน
ถูกต้องถูกต้องครับ
ผมจำได้วันนั้นผมไถแบบในโซเชียลมีแชร์ขึ้นมาบอกว่าหนึ่งในบริษัทที่คนรุ่นใหม่อยากทำงานมากที่สุดคือโคตรคูล
ครับ ครับ คือตอนแรกที่ได้รางวัลนี้นะผมมาตกใจมากเพราะว่ารางวัลนี้ส่งมาที่บ้านก่อน
อืม
มีโควิดพอดีแล้วก็เขาก็ไม่ได้จัดงานเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะของจริงปะเนี่ย ใครอยู่ดีคนส่งมาบอกว่าบริษัทเราติดมีมีโล่ไปแล้วเราก็ใจไม่ดีนะกลัวกลัวโดนหลอก
เออ
ก็เลยลองไปเปิดเว็บไซต์ของเขาแล้วก็เช็คดูสรุปคือเป็นรางวัลจริงติดหนึ่งในห้าสิบปีแรกเนี่ยเราก็ดีใจมากแล้วเพราะว่าเราไม่ได้คิดว่าบริษัทของเราอ่ะเด็กจะอยากมาทำงานด้วยน่าจะเป็นจากความเป็นกันเองในการทำงานคนภายนอกเห็นว่าบริษัทมันสนุกอ่ะคนก็อยากทำงานด้วยเพราะว่าผมว่าทุกวันนี้เด็กเริ่มมีความเป็นตัวตัวเองสูงเริ่มไม่ได้อยากทำงานที่มันมีความทุกอย่างอยู่ในกฎเกณฑ์มากเกินไปต้องค่อนข้างจะแบบ
ครับ ครับ
flexible ให้เขาหน่อยมีความยืดหยุ่นมันก็อาจจะไปตอบโจทย์น้องๆที่ที่เป็นเจนใหม่ๆว่าอยากทำงานกับโคตรคูลอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม ครับ
ผมมีความยืดหยุ่นสูงครับแล้วก็น้องๆทุกคนก็มีความยืดหยุ่นสูงแต่ว่าถึงเวลาทำงานอ่ะผมคิดว่าบริษัทโคตรคูลเป็นบริษัทที่ทำงานจริงจังมากเด็กๆทุกคนถูกฝึกมาอย่างดี
ครับ
งานทุกอย่างออกไปเนียบหมดไม่ว่าจะเป็นการไปออกกองไปอะไรอย่างเงี้ยเราจะพยายามดูแลต่อให้เราไปใช้ location ของคนอื่นๆน่ะเราห้ามให้เขาด่าตามหลังเด็ดขาดวิธีการดีลงานต้องดีลเป็นเรื่องเป็นราวเป็น process ไม่ใช่ดีลแบบดีลแบบเด็กดีลงานอ่ะมันไม่ได้แบบนั้น
ครับ อ่าฮะ บรรยากาศชิลแต่ว่าความจริงจังในการทำงานเนี่ยอันเนี้ยมันต้องมีคิดว่าตั้งแต่ทำงานมาอุปสรรคอะไรหนักๆที่สุดที่เราต้องเจอกับความท้าทายแบบนี้ตลอด
ใช่ ครับเรื่องคน ปัญหาที่สำคัญที่สุดในการทำบริษัทคือเรื่องของวิธีการบริหารคนหนึ่งบริษัทเนี่ยเราต้องดูแลคนประมาณตอนแรกหลักสิบเนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีปัญหาเจอหน้าเจอตากันหมดคุยกันหมดยี่สิบก็ยังไม่ค่อยพอเริ่มสามสิบเริ่มจะมีปัญหาละเริ่มจำหน้าจำตากันไม่ได้บ้างแล้วไอ้คนนี้ชื่ออะไรนะ
ครับ อืม ครับ
พอสักห้าสิบของในออฟฟิศเสียเรื่องจุกจิกต่างๆผมว่าวิธีการ manage ยังไงให้ ห้าสิบหกสิบ คนเนี่ยมองไปในเป้าหมายเดียวกัน
อืม
มองไปจุดเดียวกันนะผมว่าอันนี้ยากยากที่สุดเป็นปัญหาที่ที่ผมคิดว่าทุกบริษัทต้องเจอ
ครับ อืมซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราเป็นคนดูแลหลักๆคนเดียวด้วย
คนเดียวครับ
ใช่ไหมครับ เอช อาร์ เราจ้าง outsource
ดูกันเองเป็นเป็นผมกับเลขาดูกันเอง
ฮะ หมายถึงไม่ได้จ้าง outsource มาดูด้วย
ไม่จ้างเอาซอสมาดูด้วยครับไม่มีจนวันที่
อ๋อ
Workpoint เข้ามาซื้อหุ้น
ครับ
ถึงเริ่มมี เอช อาร์ แล้ว เอช อาร์ เพิ่งจะมาเริ่มงานจริงๆโคตรคูลเนี่ยสามเดือนสี่เดือนนี่เองครับ
อืม มาเข้าสู่ part ที่สองของเราก็คือเรื่องการที่มี
ครับ
Workpoint เข้ามานี่แหละเพราะว่าหลายคนเห็นข่าวเพราะว่ามันแทบจะขึ้นหน้าหนึ่งเลยนะพี่
ครับผม ครับ ครับ
ตอนนั้นทุกคนแบบฮะเปิดอาณาจักรโอ๊ตปราโมทย์
ผมตกใจเหมือนกัน ตอนที่มีข่าวผมไม่คิดว่าข่าวมันจะดังขนาดนี้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้คือคือเราเรารู้สึกว่าเราก็ทำทุกอย่างมันตาม
<laughs> โอ้ดังมากครับ
process อะหมายถึงว่าผมก็ทำไปเรื่อยๆ
อืมอืม
แล้วก็ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ แล้วก็ไม่คิดว่าเรื่องราวที่มันทำในวันนั้นมันจะเป็นข่าวใหญ่โตขนาดนี้
อืม
ทุกสื่อในธุรกิจ
ครับ
เอาไปลงอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่ามันเป็นมันโลกใหม่สำหรับผมมาก rookie สุดๆเลยอะเพราะว่าเราไม่รู้เรื่องเลย แล้วก็วันหนึ่งเราไปโผล่แบบนั้นแล้วก็โหมีคนโทรมาขอสัมภาษณ์เป็นสิบ สิบ ยี่สิบสายผมผม
อืม
ใจเย็นๆนะพี่คือเดี๋ยวขอผมรวบรวมสมาธิทั้งหมดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยๆ ก็เลยเริ่มค่อยๆทยอยออกรายการเริ่มค่อยๆทยอยสัมภาษณ์อะไรเงี้ยครับ
โอเค ครับ คือตอนนั้นเราเห็นคือปลายทางละที่คือร่วมทุนแล้วออกข่าวแล้ว
ครับ
คราวนี้มันก็เลยเกิดขึ้นว่าบริษัทอีกหลายๆบริษัทก็สนใจมากๆว่าการที่จะมีถ้าได้ง่ายเลยคือมียักษ์ใหญ่เข้ามาร่วมลงทุนเนี่ย
ครับผม ครับ ครับ
มันเป็นการระดมทุนแบบหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
ที่มาที่ไปมันเริ่มต้นได้ยังไง เพราะอย่างพี่โอ๊ตทุกคนรู้อยู่แล้วว่าอ่ะถือหุ้นเป็นเจ้าของบริษัท
ครับ
แล้วบริษัทก็เติบโตผลอะไรทุกอย่างมันก็โอเคหมด
ครับผม
ทำไมถึงตัดสินใจที่จะมีอีกหนึ่งบริษัทใหญ่เข้ามาร่วมทุน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อย่างแรกเลยนะครับผมทำมาเนี่ยประมาณเจ็ดปีแปดปีเนี่ยมันเริ่มมันเริ่มตอบคำถามตัวเองได้แล้วว่าเราทำมาเพื่ออะไรผมว่าผลงานทั้งหมดอ่ะมันเป็นเป็นคำตอบอยู่แล้วแต่ว่าแล้วความมั่นคงของออฟฟิศเราล่ะมันอยู่ตรงไหน
อืม
คือวันนี้ถ้าสมมุติว่าไม่มีโอ๊ตปราโมทย์เนี่ยโคตรคูลมันจะเป็นยังไงเราเรามองภาพไม่ออกเลย
ครับ
เฟสชีวิตของผมคือวันหนึ่งที่ผมอายุยี่สิบห้าผมคิดอย่างหนึ่ง
อืม ครับ
วันหนึ่งผมอายุสามสิบผมรู้สึกแบบหนึ่งสามสิบห้าผมรู้สึกอย่างหนึ่งจนปีเนี้ยผมอายุสี่สิบเนี่ยผมรู้สึกอีกแบบหนึ่งมันมันมองหาความมั่นคงในชีวิตที่มันต่างกันแล้วอะไรเงี้ยวันหนึ่งที่เราอายุสี่สิบแล้วเนี่ยเราจะมีแรงทำสิ่งนี้ไปอีกกี่ปีบริษัทเราเป็นบริษัท
อืม
entertainment เนาะผมว่ามันต้องใช้ร่างกายสูง
อืม
ใช้ energy สูงใช้ความคิดสูงฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราโกหกไม่ได้อะมนุษย์เนี่ยมันมันก็เหมือนรถยนต์อะมันมีความเสื่อมมันต้อง maintenance มันต้องอะไรก็แล้วแต่มันไม่มีทางที่รถคันนี้มันจะวิ่งได้เป็นรถสปอร์ตเหมือนทุกวันน่ะ
อืม ครับ
เริ่มส่องกระจกปีนี้เขาแล้วเริ่มหงอกแล้วอะเริ่มเริ่มแก่ลงแล้วเอ๊ะ
อาๆ ครับ
แล้วเราจะทำยังไงดีนะให้ให้โคตรคูลเริ่มรู้สึกมั่นคงขึ้นน่าจะเป็นเวลาที่มันเหมาะสมแล้วแหละในวันที่เราสี่สิบเพราะเรายังเหลือแรงทำงานอีกเยอะเราจะต้องทำไงก็ได้ให้โคตรคูลมั่นคงก็เลยเริ่ม
อืม
process นี้ขึ้นมาในการเริ่มหาผู้ลงทุนมาซื้อหุ้นเพื่อจะขยายบริษัท
ซึ่งหมายความว่าพอเราตัดสินใจแบบเนี้ยเราเป็นคนหาเอง
ครับ พี่ๆของธนาคารมาช่วยดูแลพี่ๆที่เป็นผู้ใหญ่ในวงการเขาก็แนะนำให้ว่าอ่ะมาลองมาคุยซิลองลองทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาแล้วก็ให้ทางทีมงานเขาช่วยดูเพราะว่าแค่เขาจะมาร่วมหุ้นกับผมผมยังไม่รู้เรื่องเลย
ครับ อืม
อยู่ดีวันหนึ่งผมจะเดินเข้าไปแล้วพี่พี่ครับพี่ซื้อบริษัทผมไหมมันก็ไม่ใช่เรื่อง
เออ
มันก็เลยต้องมี process หลายอย่างครับ
ครับ ซึ่งในที่สุดแล้วทำไมเราตัดสินใจว่าเป็น Workpoint
ที่เราเลือกทาง Workpoint เพราะรู้สึกว่าถ้าเราจะไปรวมกับใครอ่ะมันต้องบวกทั้งสองฝ่าย ไม่ใช่บางที่แบบโอ้โหให้เราทุกอย่างเลย แต่ว่าสิ่งที่เขาให้มามันไม่ได้เหมาะสมกับที่โคตรคูลอยากได้อะไรเงี้ยครับมันต้องไม่ใช่ที่เราอยากไปได้ของเขาอย่างเดียว
ครับ
เขาอยากได้ของเราอ่ะผมว่าเราก็ต้องถามเหตุผลด้วยว่า พี่อยากได้ของผมเพราะอะไร พี่มองผมเป็นยังไง และพี่วางแผนอะไรกับผมเอาไว้ มองว่าเป้าหมายที่เราจะไปอ่ะเราไปเป้าหมายเดียวกันจริง ๆ ใช่ไหม
ครับ
อันเนี้ยผมว่าสำคัญมาก ที่เรามอง Workpoint เพราะว่าจริงๆที่พี่ๆ Workpoint เนี่ยหนึ่งเป็นบริษัทที่มั่นคงอยู่แล้วอยู่ในตลาดด้วย
ครับ อืม
สองคือเขาแข็งแรงมากๆ ไม่ว่าจะเป็นรายการออฟไลน์สตูดิโอที่ใหญ่โตระบบหลังบ้านอะไรก็แล้วแต่แข็งแรงมาก แล้วก็จุดเริ่มต้นของ Workpoint กับโคตรคูลผมคิดว่ามีความใกล้เคียงกัน
อ่า
เริ่มจาก production เล็กๆแล้วก็เติบโตมาเป็นอาคารพาณิชย์ใหญ่ๆจนใหญ่ขึ้น
ครับ อืมอืม
จนวันหนึ่งมีสตูดิโอตัวเองก็รู้สึกว่าถ้าเราอยากโตไปแบบนั้นน่ะคือคนที่จะพาเราแล้วก็เติบโตไปอย่างที่เรามั่นใจว่าเราจะไปได้
ครับ อืมอืมคราวนี้สิ่งที่เราอยากรู้ก็คือก่อนหน้านี้พี่โอ๊ตทำร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นหมายความว่าแน่นอนว่าเงินทุกอย่างนะฮะ profit ทุกอย่างมันเป็นของเราเนี่ยฮะแต่คราวนี้พอมี
ครับ ครับ ครับ
Workpoint เข้ามา สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
คราวนี้พี่โอ๊ตบริหารจัดการยังไงบ้าง
ความโชคดีของผมคือผมเป็นคนทำงานผมไม่ค่อยมองเรื่องตัวเงิน
อืม
ว่ามันจะมากน้อยเท่าไหร่อะไร
ครับ
ที่ผ่านมาต่อให้ผมจะได้จากโคตรคูลร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะแต่ผมคิดว่าผมแทบจะเอาเงินจากโคตรคูลออกมาน้อยมาก
อืม
ทุกครั้งที่เขาที่เอาออกมาผมจะเอาออกมาเพื่อจะไปขยายบริษัทผมจะไม่ได้เอาออกมาใช้สุรุ่ยสุร่ายอะไรแบบนั้นก็เลยรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วมันก็ยังเป็นของเรา ครึ่งหนึ่งครับ
อืม การที่เรามีบริษัทใหญ่เข้ามาเนี่ย ความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นในโคตรคูลเนี่ย
ครับ
มีอะไรเพิ่มเติมบ้าง
อย่างแรกเลยนะฮะประชุมบ่อยขึ้นเราต้องคุยกับผู้บริหาร Workpoint มากขึ้นคุยกับพี่กรณ์คุยกับพี่ๆที่ดูแลทั้งหมดทุกอย่างมากขึ้นเพราะว่าเราต้องวางแผนร่วมกันอีกอย่างหนึ่งผมคิดว่าที่เป็นข้อดีคือหลังบ้านผมแข็งแรงมาก
หลังบ้านคือยังไงบ้างฮะ
เอช อาร์
เอาเรามี เอช อาร์ แล้ว
มีแล้วตอนนี้สี่เดือนเพิ่งเริ่มทำงานสี่เดือนอย่าเพิ่งลาออกนะหนูนะนะพี่กำลังมีความสุขมากเลยตอนนี้นะครับ
คือ เอช อาร์ ตอนนี้เพิ่งสี่เดือนอยู่
เพิ่งจะสี่เดือนเลยครับ
โอเค
มีบัญชี
บัญชีของเราเอง
บัญชีของเราเองเป็นเป็นทีมบัญชีเลยครับรับเข้ามาประมาณสักสามคนเพื่อจะดูแลบัญชีทั้งหมดข้อดีอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกเลยนะกับการร่วมทุนนะพอวันที่บริษัทที่จะมาร่วมลงทุนกับเราอ่ะเขาเป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดอ่ะเอกสารทุกอย่างต้องถูกต้องทั้งหมด
ครับ อืม ครับ อืม
มันก็คือการ declare เหมือนเอาเอาเอาของทุกอย่างมาใส่กระบะน้ำแล้วเขย่าเขย่าหนึ่งทีให้ดูทั้งหมดว่าทุกอย่าง
ครับ
clean ชัดเจนผมรู้สึกว่าบริษัทผมมาถูกต้อง
อ่าฮะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาตรวจสอบบริษัทกับทำดีลทั้งหมดผมคิดว่าไม่ต่ำกว่าแปดเดือนห้องประชุมผมเนี่ยไม่ได้ใช้เลยก็คือเอาเอกสารมาวางแล้วตรวจสอบทั้งหมดว่า
ครับ อืม
มันเกิดอะไรขึ้นกับโค้ดครูที่ผ่านมาในหกปีบ้างอะไรที่ยังไม่เข้าที่เข้าทาง
อืม
จัดให้มันเข้าที่เข้าทางเนี่ยผมชอบมากคือเมื่อก่อนเราไม่ได้อยากให้ทำให้มันไม่ถูกต้องนะแต่เราไม่รู้จริงๆยกยกตัวอย่างอย่างเช่นโลโก้โคตรคูลอย่างเงี้ย
ครับ อืม อา
ผมไม่เคยจดสิทธิบัตรเลยเพราะผมไม่รู้ว่า
มันต้องจดด้วย
ต้องจดด้วย
อืม
ก็คือเป็นทั้งทีมพี่ๆเวิร์คพอยท์จัดการให้หมดเลยการปล่อยเพลงเมื่อก่อนผมปล่อยเพลงในในโคตรคูลมันก็ต้องถูกทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับเพลงที่ไม่ได้เกี่ยวกับโคตรคูลจริงๆก็ต้องโยกออกมาไปอยู่โคตรคูลมิวสิกที่เราแยกออกไป
อ๋อ ก็เลยมีช่อง โคตรคูลมิวสิกเออ
คือมันทุกอย่างทุกทุกอย่างมันต้องแบบจัดเรียงใหม่ทั้งหมดพี่ๆเวิร์คพอยท์เข้ามาก็มีทีมกฎหมาย
ครับ
เข้ามาดูแลเวลาเราจะทำงานทำอะไรเวลาจะดิวงานใหญ่ๆอะไรเงี้ยสัญญาเราเราเป็นคนทำงานเนาะเราก็อ่านงูงูปลาปลาบางข้อเราไม่รู้หรอกว่ามันแปลว่าอะไร
หมายความว่าอะไร เออ
ตอนนี้มีทีมกฎหมายเวลาเรามีอะไรที่จะดิวเงี้ย พี่ครับดูแลให้หน่อย
อา
ดูความถูกต้องให้หน่อย
ครับ
แล้วเขาก็ตีเอกสารกลับมาว่าข้อไหนบ้างที่เราจะต้องปรับแก้โอ้โหแล้วมันเป็นเรื่องที่ดีมากแล้วผมก็ทำงานแบบสบายใจเต็มที่โดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรหลังบ้านเลยอะไรเงี้ยครับวันนี้เรากลับหันไปมองโคตรคูลอะสิ่งที่ผมได้กลับมาคือความสบายใจ
อือฮึ ครับ ต้องเตรียมอะไรบ้าง ถ้าเกิดคนที่รู้สึกว่าอยากจะเป็นแบบนี้เหมือนกัน
พยายามบอกกับทุกคนว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้ทุกอย่างถูกต้องถูกต้องจริงๆแล้วก็พยายามมีเอกสารทุกอย่างให้ชัดเจนแล้วก็พยายามทำทุกอย่างให้เป็นระบบระเบียบ
อือฮึ
อย่าให้มันเละเทะมากแล้วก็ทุกอย่างในการที่จะเริ่มต้นน่ะมีที่ปรึกษาที่ดีจะสำคัญมากผมมีบัญชีเอาซอร์สก็จริงแต่เขาเป็นบัญชีเอาซอร์สที่น่ารักมากแล้วก็ทำทุกอย่างถูกต้องแล้วก็เคลียร์ทั้งหมดผมว่าเรื่องเอกสารสำคัญเรื่องบัญชีสำคัญหลังบ้านสำคัญวันหนึ่งที่เขาจะมาซื้อเขาต้องดูโครงสร้างบริษัทเราอยู่แล้ว
อืม ครับ อืม
ถ้าตัวเลขเราสวยงามเราเราทำตัวเลขได้อย่างยอดเยี่ยมอ่ะใครก็อยากซื้อของดี
อืม อา
ฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่สำคัญแล้วก็ต้องเป็นตัวเลขจริงด้วย
ครับ
มันเหมือนกับเราแต่งงานอ่ะ
อืม
process ก่อนที่เราจะไปถึง stage ที่เราจะแต่งงานอ่ะมันผ่านอะไรมาเยอะนะ
อืม
เราต้องเรียนรู้เขาก่อนว่าคนนี้เราจะฝากชีวิตไปด้วยตลอดชีวิตได้ไหมถูกไหม
ครับ ครับ
เราต้องรู้ภูมิหลังเขาก่อนว่าคุณเป็นยังไงมาลักษณะนิสัยคุณเป็นยังไงแล้วเราคบกันอ่ะการแต่งงานไม่ใช่เรื่องเล็กเป็นร้อยร้อยคนรู้ว่าเราแต่งงานกัน
อืม ครับ
วันหนึ่งจะเลิกกันก็เรื่องใหญ่การร่วมทุนมันเหมือนการแต่งงานฉะนั้นเราการเลือกคู่ครองที่ดีก็คือการตรวจสอบทั้งหมดให้ถูกต้องแล้วก็ไว้ใจกัน
อืม มาถึง part ที่สามของเรานะฮะจริงๆแต่ละ
ครับ
part มันมีช่วงนะพี่โอ๊ตรายการเราชื่อ Business Class
ครับผม
เราอยู่บนเครื่องบินกัน
โอ้โหชอบมาก
ใช่ไหมเนี่ย
ชอบมากครับหลังๆก็คือต้องนั่ง business class แล้วนะครับไม่ได้โชว์รวยอ้วนครับอ้วนนะครับมานั่ง
เราทำไมฮะ
eco แล้วแล้วแล้วรู้สึกขับครับ
ซึ่ง Business Class ของเราใน part ที่สามมันชื่อว่า Smooth Landing
ครับผม
ก็คือการลงจอดแบบนุ่มนวลแต่ว่าเรายังไม่ได้จอดนะ
โอ้โห เอายัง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 ไม่
ยังยัง
land นี่ผมเพิ่งจะ take off เอง
take off ไปเรื่อยๆนะฮะ
ใช่ครับเพิ่งจะขึ้นหัวเพิ่งเชิดขึ้นครับ
โอเคคราวนี้ถ้าเกิดพูดถึงในอนาคตของโคตรคูลเนี่ยเราเริ่มต้นจากบริษัท
ครับผม ครับ
โอเค จากหลักสิบล้านมาจนถึงร้อยล้านเนี่ย
ครับผม
เราคิดว่าในอนาคตมีอะไรที่โคตรคูลจะต้องคงไว้หรือต้องเปลี่ยนแปลงบ้าง
ครับ อย่างแรกที่คงไว้คือคอนเทนต์ที่สนุกอะไรที่ออกไปจากเราแล้วเนี่ยการันตีแบบตาโคตรคูลประทับออกไปก็อยากให้เป็นงานที่ดีที่สุดแล้วก็เนียบและเราตั้งใจทำที่สุดครับ
อืม
ส่วนมันจะโตไปเป็นแบบไหนเนี่ยผมว่าก็ต้องต้องคอยดูกัน นี่แทบจะเป็นเฟสแรกเองที่พี่ๆ Workpoint เข้ามาแล้วนี่ยังไม่ถึงปีเลยแต่เราก็พยายามทำคอนเทนต์ใหม่ๆออกมา
ครับ
แล้วก็พยายามขยายธุรกิจ ถ้าคนติดตามโคตรคูลก็จะเห็นว่าชิ้นงานของเราหรือว่า production เรามันก็ใหญ่ขึ้นจริง ๆ
ซึ่งถ้าเกิดเราถามพี่โอ๊ตว่ามองเป็นสามเฟสนะ
ครับ
ระยะสั้นระยะกลางระยะยาวของโคตรคูลมองแบ่งยังไงบ้าง
ครับ ผมว่าตอนนี้คือเฟสเริ่มต้นเลย คือระยะสั้นก็คือตอนนี้เราเริ่มขยายออฟฟิศ
อืม
ส่วนเฟสกลางเนี่ยกำลังคิดว่าอยากทำสตูดิโอเป็นเป็นเป็นสตูดิโอเอาไว้ถ่ายทำคล้ายๆสตูดิโอแบบนี้ครับเป็นสตูดิโอเอาไว้ถ่ายทำเพื่อจะใช้ในชิ้นงานตัวเอง
อืม ครับ
หรือว่าเป็นชิ้นงานคนอื่น ลูกค้ามาจ้างหรืออะไรก็แล้วแต่เริ่มมองการลงทุนทำอย่างอื่นมากขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็รายการต่างๆ
สตูดิโอละอืม
เริ่มทำมากขึ้น แล้วก็อาจจะเป็นรายการที่เป็นการ collab กันอย่างจริงจังระหว่าง Workpoint กับโคตรคูลอันนี้ก็คือข้อดีของการที่โคตรคูลมาลง
อ่า
Workpoint มันเป็นการแชร์องค์ความรู้กันนะครับ เพราะว่าพี่ๆ Workpoint เนี่ยแข็งแรงเรื่องออฟไลน์มาก ส่วนโคตรคูลอ่ะผมว่าคิดว่าจุดแข็งของเราก็คือเราแข็งแรงเรื่องออนไลน์
ครับ
มันจะทำยังไงให้ให้ไอ้สองสิ่งนี้มันสามารถรวมกันได้ส่วนเฟสที่
อืม
สาม ผมว่าถ้ามีโอกาสอยากให้ไปอยู่ในตลาด มันจะไปถึงปลายทางตรงไหนเนี่ยผมว่าอันนี้ก็ต้องต้องดูกันต่อๆไป เพราะว่าถึงถึงวันนี้มันเป็นเฟสเริ่มต้นนะผมก็ยังตอบไม่ได้มันต้องใช้เวลาเท่าไหร่
ครับ
แต่คิดว่าพอเรามีเป้าหมายแล้วเราก็จะพยายามทำไปเรื่อยๆ โดยที่ค่อยๆก้าวทีละก้าวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ให้คำแนะนำหน่อยสำหรับใครที่อยากจะยืนถึงจุดถึงเราบ้างในการที่มีเจ้าใหญ่มาลงทุน
ครับ อาจจะมีบางคนที่เริ่มทำธุรกิจแล้ว ยิ่งเป็น เอส เอ็ม อี เนี่ยพอวันที่มียอดมีรายได้เยอะๆแล้วเนี่ยบางคนเริ่มใช้จ่ายเกินตัวบางคนเริ่มเอาเงินออกมาเพื่อจะสร้างความสุขให้กับตัวเอง
ครับ อืม
จนบางทีมันขาดสภาพคล่องพอมันขาดสภาพคล่องแล้วเนี่ยมันจะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยมันล้มได้
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยวันที่โคตรคูลเริ่มมีกำไรแล้วอ่ะผมแทบจะไม่ได้เอาเงินออกจากบริษัทเลย เพราะผมรู้สึกว่าผม
อืม
secure กับผมผมหันไปเห็นเงินในบัญชี แล้วเงินในบัญชีมันมีเยอะพอที่จะจ่ายพนักงาน สิ่งหนึ่งเลย ผมจะพยายามให้บริษัทรู้สึก secure ที่สุด มันจะได้ไม่สร้างความเครียดกับผู้บริหาร เพราะว่าวันที่ผู้บริหารเครียดอ่ะมันจะล้มไปทุกอย่างเลยอ่ะผมว่าลูกน้องอยากเห็นผู้บริหารเดินเข้ามาแล้วยิ้ม
อืม
การสร้าง vibe ที่ดีในองค์กรของคุณมันเป็นเรื่องที่มันพูดเหมือนง่ายนะครับแต่มันทำยากมาก
ครับ
พอองค์กรมันมันบรรยากาศมันดีมัน happy นะ ใครก็อยากทำงานกับคุณ ชีวิตเนี้ยคนคนหนึ่งอ่ะมันมีอะไรไม่มากหรอกครับ อยากมีเงินมีทอง อยากมีสุขภาพที่ดี
อืม
อยากมีคู่ชีวิตที่ดี
อืม
สุดท้ายก็อยากมีเจ้านายที่ดี
ครับ
เจ้านายหนึ่งคนเวลาไปทำงานอ่ะเขาเจอเจ้านายคนนั้นอ่ะมากกว่าเจอสามีภรรยาตัวเองอีก เพราะวันหนึ่งต้องไปทำงานวันหนึ่งแปดชั่วโมงเก้าชั่วโมงถูกปะ
ครับ อืม
อยู่มาถึงกลับบ้านเจอหน้าครอบครัวหลับแล้ว
เออ
ตื่นมาต้องออกไปทำงาน เมื่อบริษัทมันแข็งแรง ทุกคนอารมณ์ดีมีความสุข คุณอยากจะให้ลูกน้องคุณทำอะไรอ่ะผมเชื่อว่าลูกน้องคุณถวายหัวเลย อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำคือ การวางโครงสร้างรากฐานสำคัญมาก
อืม
จัดระเบียบ ออฟฟิศให้ดี บริหารเงินเดือนให้ดี พยายามคุยกับลูกน้องเยอะๆว่าเขาต้องการอะไร
ครับ
ไอ้วิธีการคิดกับวิธีการทำงานของผมแบบนี้มันก็ทำให้โคตรคูลมันเติบโตมา แล้วก็แล้วก็เป็นวันนี้ได้ก็อาจจะเอาไปปรับใช้
ครับ
คุณอยากประสบความสำเร็จ คุณต้องเสียสละ คุณต้องเสียสละเวลา
อืม
คุณต้องเสียสละชีวิตส่วนตัว คุณต้องเสียสละหลายๆอย่าง เตรียมตัวไว้
ครับ
แล้วก็แข็งแรงเอาไว้เสมอ แข็งแรงทั้งร่างกาย แข็งแรงทั้งจิตใจเอาไว้แล้วก็มันจะทำให้ธุรกิจที่คุณอยากทำมันจะเติบโตไปในจุดที่ทุกคนฝันแน่นอนครับ
อืม ครับ
อย่าเพิ่งยอมแพ้สู้ๆ
นี่จริงๆผมว่าอันนี้มันเป็นการคุยธุรกิจกันที่น่าสนใจมากเพราะว่า
ครับ
การที่ธุรกิจจะประสบความสำเร็จคุณจะนึกถึงแต่หลักการผลกำไรไม่ได้นะอย่างของพี่โอ๊ตชัดเจนมากว่ามันต้องเริ่มต้นจากหลังบ้านที่แข็งแรงนอกจากเรื่องของอ่ะหลักการบัญชีต่างๆเพราะว่าเรื่องของใจสำคัญมากๆในการที่ผู้บริหารคนหนึ่งจะต้องเข้าใจและพยายามทำให้บรรยากาศในออฟฟิศในบริษัทมันเป็นไปในทิศทางที่เดียวกันแล้วก็เป็นไปในทิศทางที่บวกวันนี้ขอบคุณมากๆมาร่วมรายการกับเราครับพี่โอ๊ตปราโมทย์นะครับขอบคุณมากครับ
สำคัญมาก ครับผม ยินดีมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมครับถ้าเกิดอยากจะได้ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับการระดมทุนในตลาดทุนนะครับในตลาดหลักทรัพย์ก็สามารถดูกันได้นะครับที่ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับหรือถ้าเกิด เอส เอ็ม อี Startup สนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการระดมทุนสามารถเข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไลฟ์ ขีด แพลตฟอร์ม เติม เอส ดอท คอม นะครับและนี่คือทั้งหมดของ The Business Class Presented by Live Platform นะครับชวนคุณมาสร้างแรงบันดาลใจและติดปีกธุรกิจสู่ความสำเร็จไปด้วยกันนะครับ
ครับ
หมดเวลาแล้วสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ